ใจถึงมากนะครับ เป็น Ford Ranger Raptor ตัวใหม่นะฮะ Full Set นะฮะ แบบเสียงซูเปอร์คาร์แน่นอนจะดูงานกันนะฮะ คันนี้นะครับใช้ปลายเป็นท่อคู่นะฮะ คาร์บอนนะ Akrapovic นะครับ แล้วก็ทั้งซ้ายและขวาเลยแจ๋วเลยฮะ ปกติเจอทำท่อฝั่งละหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทีนี้ก็เป็นงานสแตนเลสนะฮะ สามศูนย์สี่หนามิลห้าดัด ซี เอ็น ซี นะครับ เราจะทำหน้าแปลนไว้ตวงไว้เวลาถอด เพราะว่าเรา custom ใหม่ คันนี้ทั้งคันนะฮะ ตั้งแต่ downpipe นะครับ นี่นะฮะ เราก็จะทำหม้อเป็น Euro Art Exhaust เปิดปิดวาล์วนะครับ มี X ไฟด้วยเห็นไหมเดินยิงยาวนะฮะข้อพรีเมียมทำไปถึง downpipe หลังเทอร์โบนะฮะ ไปทั้งทีต้องไปให้สุดนะครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ ว่าจะโหดแค่ไหนคันนี้ โอ้โหแม่งแรงว่ะ เสียงอย่างกับซูเปอร์คาร์นะฮะ เสียงแบบ ซี สี่สาม เอ เอ็ม จี เลยฮะ โทนนี้เลยนะครับ ก็คันนี้เตรียมไปจูนเป็น stage สองได้เลยนะฮะ เจ้าของสั่งมาขอเร้าๆดังๆนะฮะ ก็เลยจัดให้นะฮะ ตัวนี้ก็ยังใช้ เอ่อตัวปรับโหมดท่อนะฮะ ที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะฮะ จะเอาเป็นเงียบนะฮะ เสียงก็เบาลงไปแล้วครับนะครับ ส่วนเอาลั่นเนี่ย นี่เราก็เซตได้เลย สุดยอดไปก็บาฮาฮะ โหมดนี้เสียงแบบซูเปอร์คาร์นะฮะ ผมว่าแนวเหมือนเบนซ์ ซี สี่สาม เอ เอ็ม จี จัดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวลองฟังข้างนอกอีกทีนะครับ ว่าโหดแค่ไหนนะฮะ ถ้าไปจูนเนี่ยแรงม้าคงขึ้นแบบพรวดพราดแบบทะลักทะลวงแน่นอนฮะ ข้างนอกแบบโหดมากครับ โอ้โห สนั่นนะฮะ สนใจนะครับ Raptor นะฮะ อยากได้ชุดท่อสูตรรับหญิงทองหล่อแบบนี้นะฮะ จะไปจูน stage สองหรือจะเอาเบาวันนี้หน่อยเนี่ย ตอนเปิดวาล์วเราก็เซตให้ได้นะฮะ อันนี้เจ้าของเขาแบบคอมเมนต์มาขอลั่นๆนะฮะ เวลาเปิดวาล์วสุดชีวิตจัดให้ครับ สนใจมาอาร์ท ท่อซิ่งครับ Euro Art Exhaust นะฮะ กับ Ford Ranger Raptor สูตรลับหญิงลุยป่าครับผม ขอบคุณครับ อีกทีไหมโคตรแรงเลยอะโอเค พอแล้วครับ ขอบคุณครับ